เปลื้องจิตให้หลุดพ้นวิโมจยังจิตตัง นะเปลื้องจิตให้หลุดพ้นวิโมจยัง นะวิโมจ หรือมุนจุติ หรือวิโมจยะ เปลื้องปล่อย นะเปลื้องปล่อยกิเลสให้พ้นเปลื้องจิตให้หลุดพ้นกิเลส นะไม่ใช่ไปปล่อย จิตหรือว่าดับจิตหรือว่าทำให้ลืมจิตไม่ใช่ นะ แล้วก็เป็นตัวอนุปัสสีสี่ อนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสีนิโรธานุปัสสีปฏินิสขานุปัสสีตามเห็นความไม่เที่ยง ความจางคลายความดับ และก็ทำทวนจนกระทั่งสมบูรณ์แบบปฏินิสขานุปัสสี ซึ่งเป็นความ ครบบริบูรณ์ที่เห็นความไม่เที่ยงทุกอย่างยิ่งกระทบสัมผัสอะไรทุกอย่างก็เห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง นะและก็เห็นความไม่เที่ยงและก็เห็นว่าและไอ้คุณกระทบอะไรอะไรอยู่ต่างๆเนี่ยกิเลสของคุณน่ะมันจางคลายไหม อย่างนี้ต่างหากล่ะ แล้วคุณไม่มีกระทบกิเลสมันเกิดคุณก็ไม่รู้คุณไปดับจิตไม่ให้มันรับรู้ไม่ให้มันคิดมันนึกมันให้มันปรุงแต่งอะไรเลย มันต้องถูกกระทบสัมผัสแล้วจิตมันสังขารอย่างยิ่งสังขารอย่างแรงเลย แล้วมีกิเลสร่วมไหม สังขารได้อย่างเต็มที่เลยกับโลกเขาแล้วกิเลสมันขึ้นมา แซมปนอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ไปดับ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 ไปเลยแล้วมันจะอะไรขึ้นมาแซมมา คือมันตรงกันข้ามกับไอ้สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านหมายเลย นะซึ่งมันแม่อาตมาก็ยังรู้สึกว่าไม่เก่งที่อธิบายจุดต่างอันเนี้ย จุดที่มันมีนัยยะสำคัญที่ลึกซึ้งตรงนี้ยังไม่เก่งยังรู้สึกไม่ถึงใจที่จะพูดเลย นะ ว่าจะเข้าใจอนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสี นิโรธานุปัสสีนี่ ไม่ใช่ว่าไปมีสมาบัติแบบนั่งอยู่ในภพเข้าไปไม่ใช่เป็นการบรรลุธรรมในขณะเปิด นะตาเปิดสัมผัสเห็นรูปรู้โลก โลกวิทู ไม่ได้หนีโลกเลย ไอ้ตรงนี้เนี่ย อาตมาว่ามันทุกอย่างมันก็ชัดๆนะ เพราะงั้น ศาสนาพุทธจึงแม้แต่คำว่าสุข ก็ไม่รู้จัก แล้วก็ไม่หมดสุข ไม่กล้าที่จะทิ้งสุข ศาสนาเทวนิยมไม่ต้องไปพูดเขาถึงเขาหรอกว่า เขาจะทิ้งสุข เขาไม่ทิ้งแน่เขาเป็นสุขนิยม
สุขนิยม
ศาสนาเทวนิยม เขาบอกพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่พระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของสุข ซาตานนะมันเรื่องทุกข์แล้วเขาก็ไม่พูดถึงซาตาน ไม่พูดถึงมารไม่เรียนรู้มาร จะไปเอาอย่างพระเจ้า เป็นเจ้าของสุขจะไปเอาแต่สุข จึงเป็นสุขนิยมหมายความเป็นศาสนานิยมแปลว่าลัทธิหรือศาสนา
เที่ยง
หรือเที่ยง ก็เลยเป็นพวกสุขเที่ยง นะเที่ยงแท้มั่นคงยั่งยืนจะต้องให้มีสุขตลอดเวลานั่นแหละคือเที่ยง ไม่มีเวลาว่างเว้นเลยที่จะทุกข์แล้วเป็นไปได้หรอ เป็นไปไม่ได้เลย นะ เพราะงั้นศาสนาพระเจ้าจึงชัดเจนว่าสุขทุกข์นี่มันเป็นมายามันอนัตตามันไม่มีความจริงมันเป็นมารเป็นมายามาหลอก ท่านถึงดับทั้งสุขทั้งทุกข์เลยหมด เกลี้ยงหมดสุขหมดทุกข์ พิสูจน์สิเรียนรู้แล้วสุขทุกข์มันอยู่ที่ไหน ท่านจึงสอนเจตสิกต่างๆ แยกจิตออกมาเป็นส่วนของจิตละเอียดละเอียดละเอียดลงไปถึงเวทนาเป็นตัวรู้สึกจริงๆให้เรียนที่เวทนานี่เป็นที่อื่นไม่มีใช่กรรมฐานของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเรียนที่กรรมฐานคือเวทนา ในพรหมชาลสูตรพระพุทธเจ้าตรัสพูดว่าฐานที่จะต้องปฏิบัติคือเวทนาไม่มีผัสสะไม่มีเวทนาไม่มีฐานให้ปฏิบัติ อ่านพระไตรปิฎกให้แตกๆ อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นที่เรียนรู้กันทุกวันนี้เนี่ย น่าสงสารจริงๆว่ามันผิดเพี้ยนไปไกลและอาตมาก็แม้อาภัพ
คราวนี้
พูดแล้วเขาไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าไปเชื่อ มาร ไปเชื่อ ผู้ที่หลอกเอาไว้พญาเทพบุตรมาร คือคำสอนของอาจารย์ที่เพี้ยนมาเก่า สอนกันมาเป็นผิดมาจนเป็นกลองอานกะ
คราวนี้เรื่องเพี้ยนนี่สามารถเข้าไปอยู่ในนิพพานนิยมได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกเพี้ยนแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในนิพพานนิยมได้ไง
คือ
มันก็ไปหลงสุขนิยมเราไม่รู้จักสุขแล้วก็ไม่ดับสุขดับทุกข์ด้วยทุกข์สุขเป็นอันเดียวกัน
คือนิยม
ไม่มีใครพูดสุขทุกข์เป็นอันเดียวกันไม่มีใครพูด
คือคำว่านิยมมันแปลว่าเที่ยงแต่เขาไปเอานิพพานที่มิจฉานี่มาเที่ยง
ใช่ ไปเอานิพพานที่เป็นมิจฉามันไม่ใช่นิพพานไปมาตูว่าเป็นนิพพานนิพพานมันก็ไม่เที่ยง แต่คุณไปเอาคำว่าเที่ยงมาใส่นิพพานแล้วบอกว่านิพพานมันเที่ยง ที่จริงมันก็เป็นคำสิริมหามายา
ครับ
พระอรหันต์จริงๆท่านมีนิพพานแล้วเนี่ยท่านเที่ยง ท่านเที่ยงตรงที่ว่าท่านไม่มี อื่นแล้วท่านมีนิพพานสมบูรณ์แบบ ตลอดไปหมดแล้ว ตลอดเวลาด้วยนิพพานตลอดเวลาด้วย แต่ในความเป็นสังขารนิพพานตลอดเวลาจะไปแปลว่ามัน ไม่รู้สึก กระทบสัมผัสไม่รู้สึกมีอันนั้นสะดุดไอ้นี่ต้อง เป็นทุกข์โดย ปริยาย ทุกข์โดยขันธ์ ทุกข์อีกตั้ง6อย่าง ทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ มันเลี่ยงได้แต่ทุกข์อริยสัจเท่านั้น คือกิเลส มันเป็นตัวพาทุกข์ดับกิเลสแล้วก็หมดทุกข์ ที่ ดับได้ทำได้ ในทุก10อย่างที่เลี่ยงได้6ที่ดับได้อีก4ก็หมดนั่นแหละเลยทุกอริยสัจ ส่วนทุกสภาวะทุกที่เป็นทุกอีก6อย่างทุกที่เลี่ยงไม่ได้ ทุกเพราะมีขันธ์ห้าทุกเพราะเจ็บเพราะป่วย ทุกเพราะวิบากต่างๆทุกเพราะจะต้องไปแสวงหางานการทำ อะไรต่างๆนานา ทุกเพราะต้องปวดขี้ปวดเยี่ยวอะไรเงี้ยทุกเพราะว่ามันเป็นนิพพัททุกข์ทุกที่ติดเนื่องอยู่กับขันธ์ อะไร พวกนี้6อย่างทุกที่เลี่ยงไม่ได้พระพุทธเจ้าก็เลี่ยงไม่ได้ เนี่ยรายละเอียดพวกนี้เนี่ยก็ไม่รู้ความจริงก็เข้าใจไม่ถึงนะ เอาศึกษาเรื่อยๆนะค่อยๆไล่เรียงไป นะเรื่องของธรรมะอาตมาก็ยังจะพูดไปแล้วก็ยังไม่คิดว่าจะ ยอมตายง่าย ไม่คิดว่ายอมที่จริงนะถ้าอาตมายอมตายสักก็คงจะตายก่อนนี้แล้วนะ แต่อาตมาเห็นว่าอยู่กันนะ มันยังมีอะไรที่เราจะต้องต่อไปอีกเพื่อพอ บรรยายธรรมะให้ยาวยืด
ครับ
ให้มันเต็มให้มันล้นให้มันเหลือเฟือได้ จนกระทั่งไว้ใจแล้วดี
ครับวันนี้พ่อท่านเก่งมากไม่มีไอสักคำเลย
นะ ฮะ
วันนี้พ่อท่านไม่ไอสักคำด้วยครับ
เหรอ
ครับ
ไม่ไอเลยเหรอ
ครับ
ดีไม่ไอก็ดี
ขอให้รักษาสถิตินะครับพ่อท่าน
ฮะ
ขอให้รักษาสถิตินี้ไว้นะครับ
ก็พยายามรักษาอยู่แต่มันจะไอมันก็ไอดิ